สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่า การเอาส่วนลด 25% บนแอป Binance นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Binance นะครับผมเราก็ทำการล็อกอินแอปพลิเคชัน Binance บน สมาร์ทโฟนนะครับ สำหรับการตั้งค่ารับส่วนลด 25% ค่าธรรมเนียมนะครับค่า fee ทุกๆ ครั้งที่เราทำการซื้อขายบนกระดานเทรด Binance นะครับมันจะมีค่าธรรมเนียมเนาะที่เราต้องเสียให้เขาหรือเรียกง่ายๆว่าค่า fee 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 ค่า fee ค่าธรรมเนียมครับ ถ้าเราตั้งค่าบนแอปพลิเคชันใช้ BNB จ่ายค่าธรรมเนียมมันจะได้รับส่วนลด 25% ครับก็คือถูกมากๆวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เรามองไปที่มุมบนซ้ายมือครับ มุมบนซ้ายมือตรงนี้ครับ เราก็จะกดเข้าไปในปุ่มสีขาวสี่เหลี่ยมตรงนั้น ปุ่มนี้นะครับเนี่ย สีขาวสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้เนี่ย มุมบนซ้ายมือกดเข้าไปปุ๊บ หลังจากนั้นนะครับเราก็ จะกดเข้าไปที่ปุ่ม Regular ครับผม นี่ครับ ทีนี้ ของเพื่อนๆคนไหนที่ตรงนี้มันยังไม่ได้ติ๊กนะครับก็ให้เพื่อนๆติ๊กนะครับผมให้มันเปิดใช้งานให้เรียบร้อย นี่ครับของเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มันติ๊กปิดแบบนี้นะครับก็ให้ทำการติ๊กเปิดครับผมติ๊กเปิดให้มันเรียบร้อยครับผม กดเข้าไป นี่ครับมันก็จะเป็นการเปิดใช้งานเปิดทำงานแล้วนะครับเพื่อนๆจะได้รับส่วนลด 25% ทุกๆครั้งที่ทำการเทรดนะครับส่วนลดค่าธรรมเนียมก็คือค่า fee นะครับไอ fee FEE เนี่ยค่าธรรมเนียมเพราะว่าเราซื้อขายทุกครั้งเราจะโดนค่าธรรมเนียมใช่ไหมที่ Binance หักไปอ่ะอันนั้นก็เป็นรายได้ของ Binance เขาทีเนี้ยพอเราเปิดตั้งค่าตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นการเอา BNB อ่ะมาจ่ายค่าธรรมเนียมซึ่งมันจะถูกมาก มันจะได้ส่วนลด 25% ด้วย สมมุติเราต้องจ่าย1บาทอย่างเงี้ยมันก็จะจ่ายแค่75สตางค์สมมุติเราซื้อขายแต่ละครั้งเนี่ยเราต้องจ่ายครั้งละ100บาทอย่างเงี้ยเราก็จะโดนประมาณ75บาทหรือถ้าเราโดนค่าธรรมเนียมประมาณ10บาทเราก็จะโดนประมาณ7บาทอย่างเงี้ยประมาณนั้น มันจะถูกลง ก็ง่ายๆเนาะ ให้ ล็อกอินเข้าสู่แอป Binance มองไปที่มุมบนซ้ายมือตรงนี้ มันจะมีปุ่มสี่เหลี่ยมกดเข้าไป แล้วก็ กดไปที่ปุ่ม Regular ตรงนี้นี่ ไม่รู้อ่านถูกป่ะนะ แล้วก็มาติ๊กตรงนี้ให้เปิดใช้งาน ส่วนข้างล่างอ่ะ มันจะเป็นพวก การเทรด Margin การเทรด Binance Future M Spot มันต้องมีเหรียญ BNB อยู่นั้นไง มันเป็นกระเป๋าแยกอีกต่างหากไง มันต้อง transfer ไปก่อน transfer ไปบนพวก Binance Future M Spot บน Margin อะไรพวกนั้นน่ะ แล้วถึงมาเปิดปุ่มนี้ได้ อันนี้ผมไม่มีเหรียญบนนั้นมันก็เลยเปิดไม่ได้ ก็คือได้รับส่วนลด 25%นะ ถ้าเรามาเปิดใช้งานตรงนี้เนาะ ก็ค่าธรรมเนียมการเทรดก็จะถูกลง โอเคครับ เดี๋ยวคลิปยาวคลิปนี้ก็ตัดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ